ต่อธนภพไม่หวั่น หนึ่งในร้อยดราม่าถล่ม ป้องแอนทุ่มเทเพื่องานสุดๆ เพราะกระแสข่าวเรื่องดราม่าบทละครเรื่องล่าสุดอย่าง โลกหมุนรอบเธอ ของผู้จัดแอนทองประสม ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากในโลกโซเชียล เป็นเหตุให้ผลงานล่าสุดอย่าง หนึ่งในร้อยที่เตรียมลงจอทางช่องสามในวันนี้ โดนจับจ้องตามไปด้วย ล่าสุด พระเอกหนึ่งในร้อยอย่างต่อธนภพ ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ส่วนตัวแล้วผมเคยทั้งคุยกับพี่เอ พี่เอมาเยี่ยมที่กองด้วย ผมว่าผมพูดได้ไม่เยอะ เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในโปรเจกต์นั้น แต่สุดท้ายแล้วผมเชื่อเสมอว่าไม่มีใครอยากทำงานให้แย่หรอก เราคือคนทำงาน แล้วอาชีพเราคือสร้างรอยยิ้ม หรือการที่เราสร้างรอยน้ำตาให้คนดู มันก็ต้องเป็นน้ำตาที่เขาอินไปกับเรา ผมรู้สึกว่าอาจจะพูดได้ไม่เยอะ แต่พูดในฐานะคนทำงานด้วยกัน ไม่มีใครอยากทำงานออกมาแบบชุยๆ หรือไม่มีใครอยากทำงานของตัวเองไม่ดีหรอก ผมว่า passion is king คนที่มี passion ยังคงน่าทำงานด้วยเสมอ และทุกคนไม่มีใคร perfect คนเรามันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ผมเองก็มี สำหรับเรื่องหนึ่งในร้อยต่อมองว่า ทุกเรื่องมีจุดพีคของตัวเอง แต่จุดพีคมันอาจจะไม่เท่ากัน ใครจะรู้ผมอาจจะเป็นจุดพีคของเรื่องก็ได้ ผมพูดจริงๆว่าผมก็ไม่รู้ว่าหลายๆคนมีภาพในหัวยังไง ความสนุกของอาชีพผมคือ ผมกำลังทำจินตนาการของตัวเองออกมาเป็นภาพ แล้วไปสู่จินตนาการของคนดู ถามว่าผมและทีมพร้อมรับกับความเห็นที่จะเกิดขึ้นไหม ให้พูดตรงๆในเวลานี้ ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม มันมีคนไม่พร้อมได้หรอ เอาจริงๆผมก็เจอมาหลายครั้ง แต่ผมพูดจริงๆว่าผมเรียนรู้ทุกครั้ง ไม่ว่าเราจะพูดหรือเราไม่พูด สุดท้ายแล้ว เพราะผมยึดมั่นว่าดีที่สุดของเราคือการเปลี่ยนแปลงและพัฒนา อย่างไรก็ตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงานทุกคนนะคะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ